สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟเอฟ ซูซูกิ คัพนะครับของ กลุ่ม เอ นะครับถือว่าเป็นนัดสุดท้ายนะครับซึ่งถือว่าคู่นี้ครับถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการเลยนะครับของวันนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปชมไฮไลท์ชมการวิเคราะห์ชมการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับซึ่งถือว่าวันนี้อย่างที่โค้ชเตี้ยบอกนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับซึ่งจะเป็นการแย่งกันเข้ารอบว่าใครจะเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ line up ณปัจจุบันนะครับทีมชาติไทยแข่งมาแล้วสามนัดนะครับ มีอยู่เก้าคะแนนนะครับส่วนทีมชาติสิงคโปร์นะครับแข่งสามนัดมีเก้าคะแนนเช่นกันซึ่งลูกได้เสียลูกลูกได้เสียตอนนี้นะครับทีมชาติไทยบวกเจ็ดทีมชาติสิงคโปร์บวกหกนะครับซึ่งถือว่าส่วนต่างไทยกับสิงคโปร์ต่างแค่กันแค่หนึ่งลูกนะครับ เราลองมาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับต้องย้อนไปที่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติทีมชาติสิงคโปร์ได้สามประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โห ซึ่งถือว่าตอนนี้ถ้านับโดยสถิตินะครับไทยก็คุมสิงคโปร์มาตลอดแต่อย่าลืมนะครับเราเล่นในบ้านของสิงคโปร์นะครับ เราลองมาเช็คฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ทีมชาติไทยครับถือว่า นัดล่าสุดนะครับ สามารถเฉือนเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทีมชาติสิงคโปร์ครับสามารถเอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเตสองประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งถือว่าทั้งคู่กอดคอกันเข้ารอบอยู่ที่ว่าใครจะเป็นอันดับที่หนึ่งหรือว่าอันดับที่สองของกลุ่มนะครับ เราลองมาเช็คสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับ เรามาดูกันที่ทีมอย่างทีมชาติไทยนะครับกุนซือนายใหญ่อย่างเช่นมาโนโฟกิ้งครับถือว่าวันนี้นะครับต้องขนผู้เล่นที่ดีสุดลงสู่สนามเพื่อ จะเล่นให้รัดกุมและก็รักษาสถิติในการที่จะไม่แพ้นะครับ แต่ทีมชาติไทยนะครับ จะทำการปรับทัพนักเตะบางจุดครับคือนักเตะที่จะ ที่คาดว่าที่จะไม่เอาลงสู่สนามคือ สารัชอยู่เย็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับ เจชนาทิพย์สงกระสินซึ่งทั้งคู่นะครับทั้งสามคนติดใบเหลืองนะครับเพราะว่าในรายการนี้นะครับจะมีการล้างใบเหลืองหลังจากจบ ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งถือว่าถ้าทั้งคู่ติดใบเหลืองนะครับจะทำให้ถูกแบนในนัดรอบรองชนะเลิศนัดที่หนึ่งทันทีนะครับ อย่างที่ผมบอกครับถือว่าทีมชาติไทยก็ต้องเป็นการเซฟอย่างให้มากที่สุดนะครับ พวกนักเตะคนอื่นถือว่าน่าจะลงสู่สนามพวกอย่างเช่นธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรน่าจะลงสู่สนามอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าไทยต้องพักนักเตะตัวที่ติดใบเหลืองนะครับ ซึ่ง เรามาดูทีมชาติสิงคโปร์นะครับของกุนซืออย่าง ทาซึมะโยชิดะนะครับถามว่าเกมนี้นะครับไม่มีไม่มีความกังวลกับเกมใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากสภาพความพร้อมของตัวหลักที่เหลืออยู่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและไม่มีตัวที่รับบาดเจ็บถือว่าโยชิดะ น่าจะมามาวางหมากด้วยระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับถือว่านักเตะอย่างเช่นพวก ฮัสซันซันนี่อิราฟานฟานดี้และก็กองหน้าอย่างอิซัสฟานดี้น่าจะลงสู่สนามให้กับทีมนะครับ เราเรามาดู line up นักเตะที่เข้ามาลงสู่สนามนะครับถือว่าทีมชาติไทยนะครับของกุนซืออย่างมาโนโฟลกิ้งน่ามาด้วยระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็น ชัดชัยบุตรพรหมน่าจะได้รับโอกาสอีกครั้งครับกองหลังสี่คนคือนฤบดินทร์วีระธโนดมมาริโอทอมเบียกฤษดากาแมธีรธรบุญมาทันครับคู่กันน่าเป็น ธนวัฒน์สิงห์จิตถาวรพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล ธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ สามประสานในแดนบนน่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาสุภโชคสารชาติและก็บดินทร์ผาลาน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนทีมชาติสิงคโปร์ของกุนซือโยชิดะครับมาระบบ ห้า สี่ หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นฮัสซันซันนี่นะครับ กองหลังห้าคนคือ ซูคาเนียนสุลิมานอิลฟานฟานดี้นะครับสุลฟานบราฮูดิน ซูฟาอาลิฟินซาคีฮัสซาซาวานอารุณอาฮาริสฮาอุน อูนาอูตานคูมาฟาริสรัมลีแล้วก็อิสคาร์ฟานดี้น่าจะลงสู่สนามให้กับทีมชาติสิงคโปร์นะครับ ซึ่งเรทคู่นี้เปิดมานะครับอยู่ที่ว่าไทยต่อหนึ่งลูกโอ้โหซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ หนักพอสมควรครับสำหรับหนึ่งลูกครับทีมชาติไทยอย่างที่ผมบอกครับต่างคนก็ต่างได้เก้าแต้มมาแล้ว เราจะรู้ว่าใครจะได้เป็นอันดับที่หนึ่งที่สองของกลุ่มแต่นะ ไปทางสายนู้นนะครับก็ถือว่าทีมชาติไทยก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นที่หนึ่งเออขออภัยครับสายนู้นไม่รู้ว่าจะเป็นเวียดนาม อินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียที่จะเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งหรือว่าอันดับที่สองเพราะว่ากำลัง ไล่ล่าและแย่งกันอยู่นะครับแต่ที่ตามที่คาดการณ์ทีมชาติเวียดนามน่าจะเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอก ในราคาเรทมาเปิดเปิดที่หนึ่งลูกถือว่า ทีมชาติไทยมีลุ้นได้เพราะว่าทีมชาติไทยถือว่าโดยสถิติคมทีมชาติสิงคโปร์มาโดยตลอดนะครับแต่ถ้าทีมชาติไทยเสมอก็เป็นแชมป์กลุ่มทันทีถ้าเราแพ้เราก็เป็นอันดับที่สองถือว่าคู่นี้นะครับทีมชาติสิงคโปร์ถ้าเขาชนะเขาก็เป็นอันดับที่หนึ่งทันทีนะครับเรทออกมาหนึ่งลูกผมว่าเล่นทีมชาติไทยได้แน่นอนนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit ครับ The Master Seed เอฟ ซี อย่างผมบอกครับตั้งสติก่อนสตาร์ทครับบอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม